สวัสดีสมาชิกแฟนเพจสอบบรรจุครูผู้ช่วยอาชีวศึกษาทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้จะมาเฉลยคำตอบของคำถามที่มีอยู่ว่า สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ได้แบ่งอาชีวศึกษาภาคออกเป็นกี่ภาค กอไก่สี่ภาค ขอไข่ห้าภาค คอควายหกภาค งองูเจ็ดภาค ในการตอบคำถามข้อนี้นะครับ เขาต้องการที่จะรู้ในส่วนของการแบ่งอาชีวศึกษาภาคนะครับว่าสอสได้แบ่งออกเป็นทั้งหมดกี่ภาค เนื้อหาที่จะใช้ในการเอามาตอบคำถามข้อนี้นะครับ ทุกท่านจะต้องไปอ่านในส่วนของระเบียบสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ว่าด้วยการบริหารอาชีวศึกษาจังหวัด และอาชีวศึกษาภาค พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในส่วนของเอกสารแนบท้ายนะครับ ก็จะมีข้อมูลอาชีวศึกษาภาค บอกอยู่ว่ามีกี่ภาค และในแต่ละอาชีวศึกษาภาค มีอาชีวศึกษาจังหวัดสังกัดอยู่กี่จังหวัด ได้แก่จังหวัดอะไรบ้างนะครับ ไปตามหาเนื้อหาในเอกสารที่กล่าวมาข้างต้น เฉลย เฉลย ในข้อนี้ทุกท่านจะต้องเลือกตัวเลือกตอบเป็นขอไข่ครับ ห้าภาคด้วยกัน สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้แบ่งอาชีวศึกษาภาคออกเป็นทั้งหมด ห้าภาคครับ จะไม่ได้แบ่งตามที่ประเทศไทยแบ่งออกเป็นภาคแบบนั้นนะครับ จะเป็นการบริหารงานแบ่งการกระจายอำนาจไปสู่ภูมิภาคที่แตกต่างจากของประเทศไทยนะครับ นั้นคำตอบคือ ห้า ภาค ท่านใดที่ตอบ สี่ ภาคมานะครับ ผิดนะครับ หก ภาค เจ็ด ภาคก็ผิดนะครับ ไม่ผิดก็เดานะครับ ไม่เดาก็มั่วมานะครับ ก็ไม่ถูกนะครับ เพราะคำตอบที่ถูกก็คือสอสเราแบ่งออกเป็นแค่ห้าภาคเท่านั้น ห้าภาคนั้นจะประกอบไปด้วย หนึ่ง ภาคเหนือ สอง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สาม ภาคใต้ สี่ ภาคกลาง ห้า ภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานคร เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลสนับสนุนกันนิดหนึ่ง ก็ไปอ่านเนื้อหาที่เป็นเอกสารแนบอยู่ท้ายเล่มตามระเบียบตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลย แต่ถ้าเป็นในส่วนของเนื้อหาที่เรารวบรวมให้แล้วนะครับ ก็ตามนี้ครับ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา มีอาชีวศึกษาจังหวัดทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด แห่ง แล้วก็มีอาชีวศึกษาภาคนะ อยู่ทั้งหมด ห้า ภาคด้วยกัน มีอะไรบ้างครับ หนึ่ง ภาคกลางครับ สอง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สาม ภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานคร สี่ ภาคใต้ และภาคเหนือนะครับ นี่คือคำตอบที่นำเสนอท่านนะครับ ก็หวังว่าจะทำให้ทุกท่านได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นว่า อ้าว ทำไมอาชีวศึกษามีแค่ห้าภาคนะครับ ยืนยันคำตอบครับ ข้อนี้ตอบห้าภาคเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ก็หลายๆท่านที่ตอบมาก็ถูกนะครับ เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ